อมตะนิทาน เรื่อง สร้างศรัทธาด้วยปาฏิหาริย์ ชำนาญเตโชสมาบัติ ในสมัยพุทธกาลมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าสาคตะ สาคตะได้ถือกำเนิดเกิดในวรรณพราหมณ์ ในเมืองสาวัตถี เมื่อเจริญวัยเติบโตขึ้นมา ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เกิดศรัทธาเลื่อมใส ได้กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา เมื่อบวชแล้วได้บำเพ็ญสมณธรรม จนได้บรรลุสมาบัติ8ได้ฝึกฝนจนมีความชำนาญในองค์ฌานนั้นๆที่ท่านมีความชำนาญเป็นพิเศษก็คือการเข้าเตโชสมาบัติ แสดงฤทธิ์ช่วยชาวบ้าน สมัยหนึ่ง พระบรมศาสดาเสด็จจาริกไปตามคามนิคมและชนบทต่างๆพระสาคตะได้ตามเสด็จไปด้วย พระพุทธองค์เสด็จถึงท่าเรืออัมพะ ซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านภัทวติกะ ใกล้พระนครโกสัมพีแคว้นเจตีในบริเวณใกล้ๆท่าเรือนั้น มีอาสมของฤาษีชฎิลตั้งอยู่ และชฎิลนั้นนับถือบูชาพญานาคชื่อว่าอัมพติทัตกะ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีพิษและมีฤทธิ์อำนาจมากกว่าพญานาคโดยทั่วไป สามารถบันดาลให้ดินฟ้าอากาศเป็นไปตามต้องการได้ ทำให้ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเดือดร้อนเพราะฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล อันเป็นผลมาจากการบันดาลของพญานาคนั้น พระสาคตะเถระ ทราบความเดือดร้อนของชาวบ้าน เกิดความสงสารจึงได้ช่วยเหลือ โดยการเข้าไปในโรงไฟที่พญานาคอาศัยอยู่ แล้วนั่งขัดสมาธิอธิษฐานจิตในที่ไม่ไกลจากพญานาค ทำให้พญานาคเกิดความโกรธแค้นแล้วพ่นควันพิษใส่ท่าน ท่านก็เข้าเตโชสมาบัติให้เกิดควันใส่พญานาคเช่นกัน บันดาลให้เกิดความเจ็บปวดแก่พญานาคทั้งพระเถระและพญานาคได้แสดงอิทธิฤทธิ์เข้าต่อสู้กันหลายประการ จนในที่สุดพญานาคก็สิ้นฤทธิ์ไม่สามารถจะทำอะไรพระเถระได้แต่กลับถูกพระเถระ กระทำจนได้รับความเจ็บปวดบอบช้ำ และในที่สุดพญานาคนั้น ก็เลิกละการกลั่นแกล้งให้ประชาชนต้องเดือดร้อนฝนไม่ตก แล้วกลับมาฝนตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านได้ทำไร่ทำนาได้ดีขึ้น มีความสุขกายสุขใจ และไม่ลืมที่จะระลึกถึงคุณของพระเถระ ที่ให้การช่วยเหลือในครั้งนั้น ข่าวสารการที่พระสาคตะเถระปราบพญานาคได้ล่ำลือกันไปทั่วทั้งเมือง เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ณ ภัททวติกาคาม ตามสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้ว พระพุทธองค์เสด็จไปยังพระนครโกสัมพี และพระสาคตะเถระก็ตามเสด็จไปด้วย ชาวเมืองโกสัมพีได้ถวายการต้อนรับพระบรมศาสดา อย่างสมพระเกียรติ และในส่วนของพระสาคตะเถระ ชาวประชาก็พากันคิดว่า จะถวายสิ่งของที่พระเถระชอบที่สุดและหาได้ยากที่สุด ในขณะที่เที่ยวปรึกษากันอยู่ว่า จะถวายสิ่งใดดีนั้น พระชพคีได้แนะนำแก่ชาวเมืองว่า สิ่งที่พระภิกษุชอบที่สุดและหายากที่สุดก็คือสุราอ่อนๆที่มีสีแดงเหมือนเท้านกพิราบ เช้าวันรุ่งขึ้นพระสาคตเถระเข้าไปบิณฑบาตในเมืองโกสัมพี ชาวเมืองทั้งหลายต่างพากันถวายสุราให้แก่ท่านดื่ม เดิมทีในขณะนั้นยังไม่มีพุทธบัญญัติห้ามภิกษุดื่มสุรา พระเถระจึงดื่มสุราที่ชาวเมืองถวายแห่งละนิดละหน่อย เพื่อเป็นการรักษาศรัทธาของชาวเมือง ปรากฏว่าที่พระเถระเดินบิณฑบาตตลอดหมู่บ้าน ก็ทำเอาท่านนั้นเกิดความมึนเมาจนหมดสติล้มลงที่ประตูเมือง พระบรมศาสดาเสด็จมาพบท่านนอนหมดสติอยู่อย่างนั้น จึงรับสั่งให้ภิกษุช่วยกันนำท่านกลับไปที่พัก เมื่อท่านบรรเทาความเมาไม้กลับได้สติแล้ว พระพุทธองค์ทรงติเตียนในการกระทำของท่าน และทรงบัญญัติพระวินัยห้ามภิกษุดื่มสุราตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ด้วยพระดำรัสที่ว่า สุราเมรยะปาเนปาจิตติยัง แปลว่าภิกษุเป็นอาบัติปาจิตตีเพราะดื่มสุราและเมรัย ครั้นวันรุ่งขึ้น พระเถระนั้นมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ตามปกติแล้ว รู้สึกสลดใจต่อการกระทำของตนยิ่งนัก จึงเข้าเฝ้าพระบรมศาสดากราบทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงงดโทษให้แล้ว กราบทูลลาปลีกตัวออกจากหมู่คณะแสวงหาที่สงบสงัด บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผล เป็นพระอเสขบุคคลในพระพุทธศาสนา เมื่อท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว สมัยหนึ่ง พระบรมศาสดาประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ ในขณะนั้น พระสาคตะเถระได้ทำหน้าที่เป็นพุทธอุปถาก ได้มีชาวแคว้นอังคะจำนวนมากเดินทางมาเพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ท่านได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ดำดินลงไปแล้วโผล่ที่ตรงพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งชาวเมืองอังคะทั้งหลายก็เห็นด้วยสายตาของตนเองโดยตลอด พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณว่า ชาวแคว้นอังคะเหล่านั้น ยังไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างทั่วถึงและมั่นคง จึงรับสั่งให้พระสาคตเถระแสดงปาฏิหาริย์ต่อไปอีก โดยการแสดงการยืนเดินนั่งและนอนบนอากาศ ซึ่งพระเถระก็ได้แสดงอย่างชำนิชำนาญ และจบลงด้วยการทำให้เกิดควันไฟ ออกจากกายของท่าน ทรงยกย่องพระเถระในตำแหน่งเอตทัคคะ ชาวแคว้นอังคะทั้งหลายต่างก็อัศจรรย์ ในความสามารถของพระเถระ คิดตรงกันว่าขนาดพระเถระผู้เป็นสาวกของพระพุทธองค์ยังมีความสามารถพิเศษเพียงนี้ แล้วพระบรมศาสดาผู้เป็นบรมครู จะมีความสามารถถึงเพียงไหนกัน แล้วพากันกราบถวายบังคมด้วยความเคารพอย่างยิ่ง พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาอนุบุพิกถา และอริยสัจสี่ให้ทุกคนณที่นั้น ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลโดยทั่วกัน ลำดับนั้นพระบรมศาสดาจึงทรงประกาศยกย่องพระสาคตเถระในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทาง ผู้ชำนาญเตโชสมาบัติ ท่านดำรงอายุสังขารช่วยกิจการพระพุทธศาสนาสมควรแก่กาลเวลาแล้ว และอยู่จวบจนสิ้นอายุไข ก็ดับขันธปรินิพพานนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ